คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานโครงการ หนึ่งพัน เมือง หนึ่งพัน ชีวิต พิทักษ์คุณภาพชีวิตคนเมืองจากสำนักงานอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัย เดินทางมาประเมินผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เพื่อคัดเลือกเมืองน่าอยู่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแสดงผลงานที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายพิษณุแสนประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานอนามัยสิ่งแวดล้อม กรมอนามัย พร้อมด้วยคณะกรรมการ เดินทางมาประเมินผลการดำเนินงานโครงการ หนึ่งพัน เมือง หนึ่งพัน ชีวิต พิทักษ์คุณภาพชีวิตคนเมือง ของเทศบาลตำบลโคกกลอย โดยมีนายแพทย์ศักดิ์แท่นชัยกุล นายแพทย์ด้านเวชกรรมป้องกัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล เจ้าหน้าที่อสมและประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกกลอย และนักเรียนจากโรงเรียนทุ่งโพวิทยาร่วมต้อนรับ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายพงธิราชโภคบุตร นายกเทศมนตรีตำบลโคกกลอย กล่าวต้อนรับคณะกรรมการพร้อมแสดงวิสัยทัศน์ และนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการของเทศบาลตำบลโคกกลอย ต่อคณะกรรมการ พร้อมกล่าวถึงโครงการ หนึ่งพัน เมือง หนึ่งพัน ชีวิต พิทักษ์คุณภาพชีวิตคนเมืองว่า เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสันนิบาตเทศบาล และองค์การอนามัยโลก ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น โดยการคัดเลือกเทศบาลจากทั่วประเทศ ที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบสาม เทศบาลให้เหลือเพียง ห้า เทศบาล เพื่อเป็นตัวแทนเทศบาลของประเทศไทย ไปแสดงผลการดำเนินงานชุมชนต้นแบบเมืองน่าอยู่ ที่มีการบูรณาการ การดำเนินงานระหว่างหน่วยงานของภาครัฐกับภาคประชาชน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนเมือง ให้กับประชาชนในท้องถิ่นของตนเองได้อย่างเหมาะสม ที่เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น เนื่องในกิจกรรมวันอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน โดยภายในการตรวจประเมินผล คณะกรรมการได้เยี่ยมชมการจัดนิทรรศการผลงานต่างๆของหน่วยงาน และประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกกลอย และเดินทางไปเยี่ยมชมตลาดสดน่าซื้อ เทศบาลตำบลโคกกลอย และศูนย์สุขภาพตำบลโคกกลอย เพื่อรวบรวมข้อมูลประกอบการพิจารณาคัดเลือก